ไปลุยกันเลยเพื่อน แหลกแหลกแหลก โอ้ย
The enemy has taken an objective.
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหยุดหยุดหยุด
เมื่อหลายล้านปีก่อน มีไดโนเสาร์ผู้พิทักษ์โลกอยู่ 5 ชนิด พวกเขาตื่นขึ้นมาคุ้มครองโลกในฐานะนักรบไดโนเสาร์ วิดีโอสแควร์ภูมิใจเสนอขบวนการ เรนเจอร์
สวัสดีครับ พบกับผม Kiwi24 และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Blood of Steel นั่นเองเป็นเกมแนว วางแผนการต่อสู้ วางแผนการรบสไตล์คล้ายๆสามก๊ก จะเป็นยังไงนั้น เราลองกันดูกันเลยดีกว่า
And click it.
ผมจะเลือกเป็นทัพธนูก็แล้วกันนะ บู๊ไม่ค่อยเก่งอ่ะ เกิดตรงไหนดีคุณ เราเป็นทัพธนูเราเกิดหลังๆแล้วกัน โอเค ลุย มีภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า ตัวอักษรเล็กไปนิดหนึ่ง ไม่นิดน่ะ เยอะอยู่นะ ผมอ่านไม่ค่อยออกเลย โอเค กองทัพของข้า
Is our land.
เคลื่อนที่ตามเข้ามา
We will never give an inch.
ดีมาก ผมว่าเราไป C ก่อนดีกว่า เดี๋ยวถ้าเราไป B เราจะโดนขนาบข้างเราได้ เราจะเสียเปรียบ โอเค
We are capturing an objective.
โอ้ ฝั่งศัตรูไม่มาฝั่ง C เลยครับ โอเค สบายละ งั้นเราเข้า B เลยแล้วกัน
We've taken an
สนับสนุนเพื่อนครับ ยิงเข้าไป ติดโล่ เผาโล่
On my command, crush the enemy!
โอ้ อยู่ข้างล่างครับ โอเค เผาไปเรื่อยๆ burn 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 เพื่อน มาใกล้ๆหน่อย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
We are capturing an objective.
ยิงเข้าไป เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นคน ผู้เล่น ยิงมัน ทำอะไรน่ะ เออ ยิงจึกจึก จึกจึก
The enemy is losing! Brothers, keep the pressure on!
เอาลูกน้องมันก่อนครับ เอาลูกน้องมันก่อน ไม่มีใครตุ๋ยหลังนะ เอ้นั่น โอ้โอ้ โอ้ย แม่ทัพ แม่ทัพมันมา
Capturing an objective.
เดี๋ยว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  เดี๋ยว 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 แม่ทัพ เพื่อน เอา
你以为我好欺负吗？
เรียบร้อยครับ มาตุ๋ยข้าอย่างนั้นเลย <laughs> เสียใจด้วยน้อง มาเพื่อน
We've taken an enemy objective.
ตั้งทัพกันใหม่
准备齐射。
โอ้ โอ้ย หลัง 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 ตาม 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 เพื่อน เพื่อนข้าหายไปไหนกันหมด โอ้แย่แล้วโอ้โหมาเป็นขบวนเลยเดี๋ยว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  โอ้ พลทหารตามเข้ามา โอ้ ทัพแตก โดนตุ๋ย หนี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  เพื่อนโอ้ไม่เพื่อน ทัพแตกโอ้แย่แล้ว เหลือผมคนเดียว <laughs> แล้วผมจะสู้ยังไงอะ แอบยิงไหม เออ โอ้ เหลือทหารอยู่4นาย โอ้โห ตายแล้วสู้ยังไงเนี่ย อือคือหัว
Points you can choose.
โอเค ครับแก้ตัวแก้ตัว
Select one and keep it.
โอเคลุยกันเลย
Ahead of us is a strategic location.
ทหารตามเข้ามา
Let us seize it! The enemy has taken an objective.
เฮ้ยตรงนี้ผมว่ามุมสวยเอาละทหาร ต้องกดอะไรเนี่ยกดเลข3
准备齐射。
โอเค ยิงไปในนู้นโดนหรือเปล่า โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เอ๊ะโดนไหมเนี่ย ไม่โดนอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ ถ้าตรงนี้ล่ะ โอ้โดนโดนโดน ใช้ธนูไฟ เผามันเผามัน โดนไหมเนี่ย เฮ้ยนั่นนั่น โอ้แม่ทัพอะไรอยู่ตรงนี้กันหมดเลย
We are capturing an objective.
เผาครับเผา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 
We've taken an enemy objective.
โอ้โห อะไรมันกระจุกกันอยู่ตรงนี้ <laughs> เฮ้ยนี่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  อุ้ย โอ้ เฮ้ยทหาร ศัตรูแอบไอ้นั่นอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงมัน
The situation is really hot down there. Everyone, on my command!
เดี๋ยวผมสั่งโจมตีเองแล้วแล้วกัน
Double kill!
โอเคลุยเลย นั่นนั่นนั่นเจ้าแม่
The enemy is losing!
นี่ไงตาย
Brothers, keep the pressure on!
ลุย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 
We have lost an objective.
โอเค เพื่อน
Double kill!
ยึดตรงนี้ไว้
We are capturing an objective.
ข้าขอไปจัดการแม่นางคนนี้ก่อน นี่ไง หัวแตกไป โอ้โห ชนะครับรอบนี้ สุดยอด เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็โปรดติดตามรับฟังรับชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ